ทุกคนมาสู่วัวจะมาค่ะวันนี้เราจะมาแกงเห็ดฟางใส่ปลาย่างนะคะเนาะแกงเห็ดฟางใส่ปลาย่างใส่บวบหอมนะคะเนาะนี่บวบหอมอยู่นี่ค่ะนี่พริกมีอะไรค่ะตำเรียบร้อยแล้วค่ะมาค่ะแพรวาจะลงเลยนะคะเนาะเจ้าเห็ดฟางลงเลยแป๊บนึงนะคะขอตั้งกล้องก่อนค่ะตั้งกล้องทำกันเลยค่ะเราน้ำเยอะเราจะได้ตักออกนะคะเนาะ เห็ดฟางเห็ดฟางหนึ่งกิโล รู้สึกว่าน้ำเยอะเราก็ตักออกเราจะใส่พริกพริกใบมะกรูดค่ะตะไคร้ค่ะเนาะใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วตำเกลือใส่ไปได้เรียบร้อยอย่างนี้ค่ะ ให้ดูค่ะ หนึ่งทัพพี สองทัพพีใส่ไปหมดเลยค่ะสามทัพพีค่ะผงนัวหนึ่งช้อนชาค่ะสองช้อนชาค่ะโอเคจบค่ะแค่นี้เออใส่น้ำไปตรงลงหน่อยนึงค่ะเพราะว่าอะไรเราจะเอาน้ำใส่อยู่ค่ะเราจะใส่บวบลงไปเลยค่ะ ขอลดไฟก่อนนิดนึงค่ะ ใส่บวบลงไปลดไฟก่อนนะจ๊ะ แกงเห็ดใส่บวบหอมใส่ปลาย่างค่ะใส่ปลาย่าง เพราะว่าใส่หอมลงไปค่ะต้นหอมนะต้นหอมซอยต้นหอมหั่นหั่นเป็น พอดีพอดีเรียบร้อยแล้วเราก็เอาปลาไปเลยค่ะควนลงไปปลาย่างปลาดุกย่างนะคะอร่อยมากปลาดุกย่างเจ้านี้ นี่ค่ะ อร่อยหอมคับหม้อเลยค่ะ ใส่ไปนะครับไปนิดนึงค่ะ เราจะชิมกันนะคะหอมแบบเป็นหอมกระเซ็นอ๋อหอมมากๆเลยค่ะ หอมห่วยๆเลยค่ะตู้หวานหอมค่ะหอมต้นหอมนะคะ แล้วติดติดแก๊สกันเนาะนี่ค่ะจบไปที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จบไปที่เรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะมาตักใส่ชามกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ